เมื่อได้ยินที่เซียวเหยียนถามอูเฉินก็เหลือบมองเขาแวบหนึ่งจากนั้นก็ถอนหายใจออกมารางวัลที่เจ้าสำนักพูดถึงคือรางวัลจากสำนักคังเฉียงของพวกเราไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับการทดสอบนี่อ้อจริงสิเจ้าเพิ่งจะเข้าสำนักคังเฉียงจึงไม่แปลกที่จะไม่รู้เรื่องนี้แต่ข้าแนะนำว่าเจ้าไม่ควรถามไม่งั้นแล้วหลังจากที่รู้ถึงของรางวัลเจ้าอาจจะรู้สึกเช่นเดียวกับข้า เมื่อนึกถึงตัวเองที่ปล่อยให้ของรางวัลอู้ฟู่หลุดลอยไปอูเฉินก็อยากจะกระอักเลือดออกมา เขาเสียใจเสียใจเป็นอย่างมาก ดังนั้นเขาจึงหวังว่าคนอื่นๆจะเสียใจเหมือนกันกับเขา ฉะนั้นเขาจึงจงใจพูดแบบนี้ออกมาเพื่อกระตุ้นความสงสัยของพวกเซียวเหยียน ท่านลุงท่านช่วยบอกข้าได้หรือไม่ว่ารางวัลพวกนั้นคืออะไรเซียวเหยียนถามด้วยความสงสัย ส่วนเซียวซินเอ๋อก็กระพริบตาและมองไปที่อูเฉินด้วยความสงสัย เจ้าแน่ใจหรือว่าอยากจะรู้จริงๆอูเฉินมองไปที่เซียวเหยียน เซียวเหยียนพยักหน้าโดยไม่ลังเลยิ่งอูเฉินพูดแบบนี้เท่าไหร่ก็ยิ่งทำให้พวกเขาอยากรู้มากเท่านั้น ก็ได้ในเมื่อพวกเจ้าอยากจะรู้มากขนาดนี้ข้าจะยอมบอกพวกเจ้าอูเฉินเงียบไปสักพักจากนั้นก็กล่าวขึ้นมาอย่างช้าๆการทดสอบในครั้งนี้อันดับหนึ่งจะได้ยาว่าส่วนสามเม็ดยาฟื้นฟูขั้นที่สอง สามเม็ดและยาปราณขั้นที่สอง สามเม็ดอันดับสองและสามจะได้ยาว่าส่วนหนึ่งเม็ดยาฟื้นฟูขั้นที่สอง หนึ่งเม็ดและยาปราณขั้นที่สอง หนึ่งเม็ด เมื่อได้ยินแบบนั้นเซียวเหยียนก็อ้าปากค้างดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเหลือเชื่อรางวัลนี้มันน่าตกใจเกินไปแล้ว ยาว่าส่วนยาฟื้นฟูขั้นที่สองและยาปราณขั้นที่สองปากของเซียวเหยียนพลันกระตุกขึ้นมาหัวใจของเขาเต้นรัวกว่าเดิมหลายเท่า ทั้งหมดล้วนเป็นยาขั้นที่สองแม้ว่าท่านพ่อของข้าจะออกหน้าแต่ทว่าก็ยากที่จะได้ยาขั้นที่สองมาสักเม็ด ยาขั้นที่สองสำหรับเมืองตงโจวแล้วมันถือว่าเป็นสมบัติ ในฐานะลูกหลานของตระกูลเซียวแม้แต่เซียวเหยียนเองไม่ยังเคยได้รับยาขั้นที่สองมาก่อนซึ่งแสดงให้เห็นแล้วว่ามันหายากและมีค่ามากแค่ไหน ต้องรู้ก่อนว่านักปรุงยาระดับสองดาวนั้นหายากมากแม้แต่ในเมืองตงโจวก็ยังมีใครไม่กี่คนดังนั้นปริมาณยาขั้นที่สองจึงมีค่อนข้างน้อยแม้ว่าราคาของยาขั้นสองจะแค่ไม่กี่ล้านเหรียญยอและสูงสุดก็ไม่เกินสิบล้านเหรียญแต่ทว่าก็ไม่ได้มีขายตามท้องตลาดทั่วไปหากไม่มีช่องทางพิเศษล่ะก็คนนอกก็อย่าหวังว่าจะได้ซื้อมันได้ แต่รางวัลในการทดสอบครั้งนี้แค่อันดับหนึ่งก็จะได้ยาขั้นสองไปอย่างละสามเม็ดแล้ว หากคิดเป็นเงินแล้วมันจะมีค่าอย่างน้อยห้าสิบล้านเหรียญ ห้าสิบล้านเหรียญ หลายตระกูลในเมืองตงโจวต่อให้รวมทรัพย์สินทั้งหมดก็อาจจะไม่มีมากขนาดนั้น ของล้ำค่าเช่นนี้เจ้าสำนักถึงกับมอบให้เป็นรางวัลในการทดสอบเชียวหรือ สิ่งที่ทุกคนในเมืองตงโจวถือว่าเป็นสมบัติอันล้ำค่ากลับกลายเป็นของที่วางขายตามข้างถนนสำหรับสำนักคังเฉียงแค่เข้าร่วมการทดสอบก็ได้รับมาง่ายแบบนี้เชียวหรือ เซียวเหยียนไม่กล้าคิดต่อเพราะยิ่งคิดมากเท่าไหร่เขาก็ยิ่งเจ็บปวดมากเท่านั้น ทำไมข้าถึงเข้าร่วมสำนักคังเฉียงช้าแบบนี้ทำไมกันดวงตาของเซียวเหยียนแดงก่ำขึ้นมาหากข้าเจอกับเจ้าสำนักเร็วกว่านี้และเข้าร่วมสำนักคังเฉียงเร็วกว่านี้เร็วกว่านี้แค่วันเดียวข้าก็ได้มันมาแล้วแค่วันเดียวเขาก็ปล่อยของรางวัลอันทรงคุณค่าหลุดมือไปความเศร้าสลดในใจของเขานั้นแทบไม่มีใครคิดภาพออก ในขณะเดียวกันเติ้งชิวฉานก็ตกตะลึงเป็นอย่างมาก นางรู้ถึงคุณค่าของยาขั้นที่สองดีไม่แพ้เซียวเหียว ตอนแรกนางต้องเกือบตายเพื่อให้ได้ว่อส่วนกลับมาสักเม็ดในตอนนั้นนางยังรู้สึกว่าตัวเองได้กำไรก้อนโตและคิดว่าชั่วชีวิตนี้คงหาโอกาสแบบนี้ไม่เจออีกแล้วแต่ตอนนี้โอกาสที่หาไม่ได้อีกแล้วในชีวิตของนางกลับมาเป็นของรางวัลในการทดสอบของสำนักคังเฉียงเรื่องนี้ทำให้สมองของนางใกล้ระเบิดออกมา มันทำให้นางสงสัยว่าความพยายามที่นางทุ่มเทไปก่อนหน้านั้นมันคุ้มค่าหรือไม่ ในบรรดาสามคนนี้มีแค่เซียวซินเอ๋อเท่านั้นที่ยังคงใจเย็นอยู่ สำหรับนางยาขั้นที่สองไม่ถือว่าเป็นของหายากหากนางต้องการก็สามารถได้มันมาง่ายๆดังนั้นนางจึงไม่แสดงท่าทางสิ้นหวังเหมือนเซียวเหยียนและเติ้งชิวฉาน แต่เซียวซินเออร์ก็แปลกใจนิดๆนางหายาขั้นที่สองได้ง่ายๆเพราะขุมพลังที่อยู่เบื้องหลังของนางแต่สำนักคังเฉียงเป็นแค่สำนักเล็กๆในเมืองทะเลทรายมิหนำซ้ำยังเป็นสำนักที่ไร้ชื่อเสียงแต่ทว่าสำนักเล็กๆแห่งนี้กลับสามารถหายาขั้นที่สองได้มากมายราวกับว่ายาขั้นที่สองไม่ใช่เรื่องยากสำหรับพวกเขาจุดนี้แหละที่ทำให้นางต้องประหลาดใจ หรือว่ายาขั้นสองพวกนี้เจ้าสำนักทำขึ้นมาเองเมื่อคิดแบบนั้นเซียวซินเออร์ก็ต้องส่ายหน้า นางไม่เชื่อว่ายาขั้นที่สองมากมายเช่นนี้จะถูกทำขึ้นโดยจางอยู่แม้ว่านางจะไม่ใช่นักปรุงยาแต่นางก็รู้เรื่องการปรุงยาดี นักปรุงยาสองดาวนั้นกว่าจะปรุงยาขั้นที่สองออกมาได้สักเม็ดก็ยากลำบากมากมายแถมใช่ว่าจะสามารถปรุงยาออกมาได้สำเร็จในครั้งเดียวพวกเขาต้องเสียวัตถุดิบไปหลายหม้อกว่าได้ยาขั้นที่สองออกมาสักหม้อแถมยาที่ได้ก็มีอยู่แค่ไม่กี่เม็ด ต่อให้นักปรุงสามดาวลงมือด้วยตัวเองแต่มันก็ต้องใช้เวลาหลายเดือนกว่าจะปรุงยาขั้นที่สองออกมามากมายเช่นนี้ได้เพราะทุกครั้งที่ปรุงยานักปรุงยาจะใช้พลังจิตอย่างหนักและต้องใช้เวลาพักฟื้นอีกนานกว่าจะทำการปรุงยาได้อีกครั้ง แล้วทำไมจางอยู่และอูโม่ถึงทำได้ นั่นเป็นเพราะจางอยู่ได้บ่มเพาะทักษะจีอู่และอูโม่ก็ได้บ่มเพาะทักษะจีอู่ฉบับดัดแปลงด้วย ฉะนั้นแม้จะเสียพลังจิตในการปรุงยาไปมากมายแค่ไหนแต่ก็สามารถฟื้นฟูกลับมาเร็วกว่าคนทั่วไปหลายสิบเท่าบวกกับจางอยู่ก็เป็นนักปรุงยาระดับสองดาวที่สมบูรณ์แบบฉะนั้นทุกครั้งที่เขาปรุงยาเปอร์เซ็นต์ที่จะสำเร็จจึงเต็มร้อยทุกครั้งส่วนอูโม่ก็ได้รับการสั่งสอนโดยจางอยู่แม้ว่าทักษะการปรุงยาของเขาอาจจะไม่ได้สมบูรณ์แบบมากนัก แต่ทว่าฝีมือก็ยังเหนือกว่านักปรุงยาธรรมดาหลายเท่า ฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่จะปรุงยาสำเร็จจึงมีสูง ด้วยเหตุนี้ต่อให้เซียวซินเอ๋อคิดจนหัวแทบแตกก็ไม่มีทางรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น เมื่อสังเกตเห็นสีหน้าตกตะลึงเป็นเจ็บของเซียวเหยียนและเติ้งชิวฉานอูเฉินก็รู้สึกผ่อนคลายขึ้นมา นี่แหละในที่สุดพวกเจ้าก็เข้าใจถึงความเจ็บปวดของข้าแล้วสินะ หากเขาไม่ได้ความเจ็บปวดที่เขารู้สึกคนอื่นก็ต้องรับรู้ด้วย เด็กน้อยพวกเจ้ายังเด็กเกินไป